สวัสดีครับ Quality Weekly เจอกันเป็น อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีการประชุมผู้บังคับหน่วยสายแพทย์กองทัพบกถือว่าเป็นครั้งแรกของปีงบประมาณ หกสิบเจ็ด ด้วยนะครับ ซึ่งท่านเจ้ากรมแพทย์ทหารบกก็ใช้โอกาสนี้ในการแถลงนโยบายของท่านหลังจากที่เข้ามารับตำแหน่งเจ้ากรมแพทย์ทหารบกนะครับ ซึ่งท่านเจ้ากรมได้กรุณานำยุทธศาสตร์กรมแพทย์ทหารบกปี หกสิบหก ถึง เจ็ดสิบ มาเป็นกรอบในการแถลงนโยบายของท่าน โดยแต่ละเป้าประสงค์ทั้ง สิบสาม เป้าประสงค์ในยุทธศาสตร์นะครับ ก็ใช้เป็นกรอบในการที่ท่านจะ กล่าวถึงนโยบายของท่าน เรียกว่าตั้งแต่เป้าประสงค์ที่หนึ่งไปจนถึงเป้าประสงค์ที่ สิบสาม ทุกเป้าประสงค์ล้วนแต่มีเรื่องที่ท่านอยากจะให้เกิดขึ้น มีนโยบายที่ท่านมอบให้นะครับ ตรงนี้ในมุมของ Facilitator สำนักงานยุทธศาสตร์กรมแพทย์ทหารบกก็คงต้องขอบพระคุณท่านเจ้ากรมนะครับ ที่ได้กรุณาบูรณาการนโยบายของท่านเข้าสู่แผนยุทธศาสตร์ไปในตัวแล้วระดับหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าส่วนหนึ่งก็ เนื่องจากว่าเราได้มีการร่วมกันนะครับจัดทำยุทธศาสตร์มาแล้วก็มีการดำเนินการมาต่อเนื่องตั้งแต่ฉบับที่แล้วจนถึงฉบับปัจจุบันนะครับ มีกลไกในการกำกับติดตามต่างๆนะครับ แล้วก็มีการขับเคลื่อนไปนะครับ จะช้าจะเร็วก็เป็นไปตาม ปัจจัยต่างๆนะครับ แต่ก็สตรองพอที่จะทำให้ ตั้งแต่อดีตท่านเจ้ากรมนะครับ ท่านก่อนๆจนถึงเจ้ากรมแพทย์ทหารบกท่านปัจจุบันนะครับ ได้ นำยุทธศาสตร์มาเป็นกรอบในการแถลงนโยบาย แทบจะทุกท่านต้องบอกอย่างนั้นนะครับ ดังนั้นเมื่อมีนโยบายแล้วแน่นอนครับเป็นสิ่งที่ผู้บังคับบัญชาสูงสุดนะครับ มีความมุ่งหมายจะให้เกิดขึ้น ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องนำไปปฏิบัติ เนื่องจากว่าท่านได้นำ ยุทธศาสตร์มาเป็นกรอบในการแถลงนโยบายของท่านด้วยนะครับนั่นก็เป็นหน้าที่ของสำนักงานยุทธศาสตร์เหมือนกัน เนื่องจากว่าเราอยู่ในช่วงของการพิจารณาโครงการสนับสนุนยุทธศาสตร์อย่างที่ได้ คุยให้ฟังไปใน อี พี ที่แล้วนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีการประชุมพิจารณาโครงการไปแล้วประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งในวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะได้โครงการสนับสนุนยุทธศาสตร์ที่จะดำเนินการในปีงบประมาณ หกสิบเจ็ด แล้วก็รวบรวมเป็นแผนปฏิบัติราชการประจำปีขออนุมัติต่อไป แต่เนื่องจากว่ามีนโยบายของท่านเจ้ากรมแพทย์ทหารบกนะครับ ได้แถลงไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นก็เป็นสิ่งที่ทางสยสทางสำนักงานยุทธศาสตร์นะครับ จะนำโครงการที่ได้ พิจารณากันเนี่ยมาแมทชิ่งกับนโยบายของท่านเจ้ากรมนะครับ ก็จะพบว่า ผมคิดว่าคงไม่ได้ต่างจากปีที่ผ่านมา จะมีนโยบายบางเรื่องของท่านนะครับ ที่มีความสอดคล้องและเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการสนับสนุนยุทธศาสตร์ด้วย ดังนั้นก็จะถือว่าโครงการนั้นเป็นโครงการที่ ช่วยตอบสนองนโยบายของท่านเจ้ากรมแพทย์ทหารบกนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีครับบางโครงการอาจจะมีความใกล้เคียงนะครับกับสิ่งที่ท่านอยากให้เกิดเพราะว่าปกติแล้วนโยบายของผู้บังคับบัญชาบางทีก็จะเป็นเรื่องที่ท่านได้กล่าวถึงวิธีการปฏิบัติด้วยนะครับก็อาจจะนำมาเพิ่มเติมนะครับอาจจะนำมาบูรณาการกันในโครงการยุทธศาสตร์นั้นๆนะครับที่มีความใกล้เคียงกันอยู่แล้วนะครับก็ปรับให้มีความสอดคล้องกับนโยบายท่านเจ้ากรม ตรงนี้ก็จะดำเนินการไปได้เป็นการนำนโยบายไปปฏิบัติระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ก็แน่นอนครับอาจจะยังมีนโยบายบางส่วนของท่านเจ้ากรมที่ สแกนดูโครงการที่ได้พิจารณาไปแล้วไม่มีโครงการไหนที่สอดคล้องตามนโยบายที่ท่านได้มอบมาก็คงเป็นหน้าที่ของกองฝ่ายที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะเป็นฝั่งของศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้าและหน่วยขึ้นตรงนะครับที่ต้องดูว่าภารกิจ ของหน่วยของท่านนะครับ มีนโยบายเรื่องใดที่สอดคล้องตามภารกิจและท่านจะดำเนินการอย่างไรวิธีการที่ ถ้ามองในมุมของยุทธศาสตร์นะครับถ้านำนโยบายนั้นมาจัดทำเป็นโครงการยุทธศาสตร์ก็เป็นสิ่งที่จะมีกลไกในการติดตามวัดผลอยู่แล้วนะครับว่าทำได้ มี ผลสำเร็จบรรลุผลมากน้อยแค่ไหนและที่สำคัญอย่างที่ได้เคยเรียนครับเรื่องการบูรณาการนโยบายมาสู่ยุทธศาสตร์นั้นเป็นสิ่งที่เราทำมาโดยตลอดเพราะ นโยบายเป็นเรื่องของผู้บังคับบัญชาซึ่งท่านจะอยู่ในวาระโดยเฉลี่ย ท่านเจ้ากรมแพทย์ทหารบกก็ประมาณหนึ่งปีถึงสองปีนะครับดังนั้น ทุกเรื่องเป็นเรื่องที่ท่านหวังจะ ท่านหวังจะให้เกิดประโยชน์ต่อกรมแพทย์ทหารบกทั้งสิ้นซึ่งมันอาจจะต้องดำเนินการไปต่อเนื่องมากกว่าในช่วงที่ท่านดำรงตำแหน่งอยู่นะครับนั้นการแปลงนโยบายมาเป็นโครงการยุทธศาสตร์ก็จะทำให้สิ่งนั้นสามารถเกิดขึ้นไปได้ต่อเนื่องนะครับจะถามถามว่าแล้วแล้วจะมีวันหยุดหรือเปล่าผมว่าก็เป็นไปตาม หลักเหตุและผลครับเพราะว่าการเป็นโครงการสนับสนุนยุทธศาสตร์ไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีตัวชี้วัดมีเป้าหมายมีการประเมินนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มองว่าอาจจะมีวิธีการอื่นๆนะครับมีโครงการอื่นๆมาทดแทนแล้วนะครับมันก็อาจจะถึงเวลาที่ถือว่าหยุดสิ้นสุดโครงการนั้นไปได้เป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ว่าอย่างน้อยก็จะทำให้เกิดความต่อเนื่องไปได้มากกว่าใน ช่วงเวลาที่ผู้บังคับบัญชาดำรงตำแหน่งอยู่นะครับตรงนี้ก็คงเป็นเรื่องที่แต่ละกองฝ่ายนะครับแต่ละหน่วยที่รับผิดชอบคงจะไปพิจารณาผมคงไม่ก้าวล่วงนะครับแต่เดี๋ยวก็คงจะนำทั้งหมดมาจัดทำเป็นแผนปฏิบัติราชการต่อไป นอกจากเรื่องนโยบายของท่านเจ้ากรมแล้วก็คงต้องพูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าจริงๆก็เป็นวันอังคารเหมือนกันนะครับในวันที่จะพิจารณาโครงการยุทธศาสตร์แต่ว่าทางกองทัพบกก็จะมีการประชุมกำหนดแนวทางการจัดการความรู้ของกองทัพบกในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งในปีนี้ก็ดูจะให้ความสำคัญนะครับท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกท่านที่หนึ่งจะเป็นประธานทางกรมแพทย์ทหารบกก็จะมีท่านรองเจ้ากรมแพทย์ทหารบกท่านที่หนึ่งไปร่วมประชุมด้วยซึ่งก็คงจะมีแนวทางของ กองทัพบกในเรื่อง เค เอ็ม เรื่อง knowledge management ที่จะถ่ายทอดมาเราก็คงจะนำมาปฏิบัติ อย่างไรก็ตามจริงๆแล้วเรื่องของการจัดการความรู้เป็นสิ่งที่เป็นพื้นฐานของเราอยู่แล้วอยู่ในยุทธศาสตร์ด้วยนะครับ แต่ถ้าจะมอง ย้อนกลับไปให้เห็นภาพขององค์กรทั่วๆไปนะครับ หยิบโมเดลของ PMQA ที่ผมได้กล่าวถึงว่าเป็นเป็นกรอบการพัฒนาคุณภาพทั้งหลายอยู่แล้วเนี่ย Hamburger Model ก็จะพบว่ามีคำว่าการจัดการความรู้ เค เอ็ม อยู่ใน บทที่สี่นะครับ เป็นพื้นฐานขององค์กรที่ดีอยู่แล้วนะครับ การจัดการความรู้มีตำรามากมาย มีวิธีการที่อาจจะไม่ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็หลายๆตำราก็จะพูดถึงว่าการจะไปดูว่าจัดการความรู้ได้ดีหรือไม่ ก็ต้องไปดูที่งานมันควรจะต้องดีขึ้น ซึ่งก็ถูกต้องนะครับ การจัดการความรู้ก็จะเป็นพื้นฐานของการของการพัฒนางานนะครับ พัฒนากระบวนการมีผลลัพธ์ที่ดีขึ้น แต่ก็แน่นอนครับ ถ้าเราไปมองว่าเราไปมองกระบวนการหรืองานสักชิ้นหนึ่งที่มีกระบวนการมีการปรับปรุง ให้ดีขึ้นแล้วมีผลลัพธ์ที่ดีขึ้น บางทีเราก็อาจจะไม่สามารถเคลมว่ามันสะท้อนว่าการจัดการความรู้เราดีได้แบบเต็มปากนะครับ เพราะจริงๆแล้วในความสำเร็จของกระบวนการปรับปรุงกระบวนการนะครับ มีผลลัพธ์ที่ดีขึ้น มันอาจจะมาจากปัจจัยอื่น ถ้ามองในมุม PMQA อาจจะมาจากการนำองค์กรนะครับ ผู้บังคับบัญชาเบอร์หนึ่งลงมาร่วมเล่นด้วยนะครับ อาจจะมาจากการมีกลยุทธ์ที่ดี อาจจะมาจากการที่เรามุ่งเน้นเรามองผู้ผู้รับบริการเป็นศูนย์กลาง อาจจะมาจากการที่ผู้รับผิดชอบงานนั้นๆมีความรู้ความสามารถนะครับ ดังนั้นจึงมาจากทุกๆปัจจัยรวมกันนะครับ และนอกจากนี้แล้วถ้าเราไปมุ่งมอง กระบวนการที่ปรับปรุงหรือผลลัพธ์ที่ดีเป็นเรื่องๆ ตรงนั้นก็ยิ่งทำให้เราไม่สามารถจะ สรุปได้นะครับว่าหน่วยงานของเรามีการจัดการความรู้ที่ดี เพราะว่ามันเป็นอาจจะมีองค์ความรู้ในเรื่องนั้นที่ดี แต่ไม่ได้หมายความว่าเรื่องอื่นๆท่านจะมีองค์ความรู้ที่เพียงพอหรือไม่ ใน มุมของยุทธศาสตร์เราวางตำแหน่งของเรื่องการจัดการความรู้ไว้เหมือนเหมือนกัน เป็นพื้นฐานอยู่ในเป้าประสงค์ที่สี่ที่ผมได้พูดถึงไปตั้งแต่ อี พี ที่แล้วนะครับ เป้าประสงค์ที่สี่มีองค์ความรู้ที่จำเป็นต่อการปฏิบัติ มุมนึงเป็นเรื่องของการวิจัย การทำงานที่ไม่รู้เรื่องโน่นนี่นั่น ก็อาจจะสามารถหาคำตอบจากการนำเรื่องใช้การใช้กระบวนการวิจัยมาหาคำตอบ นั่นก็เป็นมุมหนึ่งนะครับ แต่อีกมุมหนึ่งก็คือการจัดการความรู้นี่แหละครับ เรื่องของ เค เอ็ม นี่แหละ ก็คือการทำให้ องค์ความรู้นั้นอยู่ในหน่วยงาน นะครับ มี keyword ที่ทุกคนคงทราบกันดีเรื่องของ tacit และ explicit นะครับ ความรู้ฝังลึก ความรู้ชัดแจ้งนะครับ วิธีการที่อธิบายง่ายที่สุดก็คือการเปลี่ยน tacit นะครับที่อาจจะอยู่กับตัวบุคคลนะครับเพราะว่าคนเราทำงานไปก็เรียนรู้ไปมีประสบการณ์มากขึ้นมีองค์ความรู้มากขึ้นเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงมาเป็น explicit ความรู้นี้ก็อาจจะลืมเลือนไปได้หรือว่าไปพร้อมกับผู้ที่ปรับย้ายออกไปหรือเกษียณไปดังนั้นก็เป็นสิ่งที่หน่วยงานนะครับจะต้องรักษาองค์ความรู้นี้ไว้ให้อยู่กับหน่วยดังนั้น ความมุ่งหมายหรือว่า จุดมุ่งเน้นนะครับในการจัดการความรู้ตามยุทธศาสตร์ของเรานะครับเราจึงมองเรื่องของการมีองค์ความรู้อย่างครอบคลุมมองภาพรวมๆของหน่วยนะครับมีกระบวนการที่สำคัญเรื่องใดบ้างและแต่ละเรื่องนั้นมีองค์ความรู้ที่เพียงพอหรือไม่ถ้ามีการจัดการความรู้ที่ดีก็จะทำให้สามารถเก็บรวบรวมองค์ความรู้ไว้อย่างเป็นระบบเข้าถึงได้ง่ายนะครับแล้วก็อยู่ได้อย่างยั่งยืนนั่นเองนี่คือ เป้าหมายหลักๆตามยุทธศาสตร์ของเราหากว่าแนวทางการจัดการความรู้ของกองทัพบกอาจจะมีเรื่องอื่นๆที่เน้นเพิ่มเข้ามาเราก็นำมาเพิ่มเติมได้นะครับแต่ว่า จะเห็นว่าสิ่งที่ได้เน้นเอาไว้ผ่านตัวชี้วัดต่างๆจะมุ่งในเรื่องของการรักษาองค์ความรู้ในภาพรวมๆไม่ใช่กระบวนการใดกระบวนการหนึ่งซึ่งมันเป็น วัตถุประสงค์นะครับของเป้าประสงค์ที่อยู่ตามมิติล่างสุดการพัฒนาองค์กรอยู่แล้วทั้งสี่เรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้หมายความว่าทุกกระบวนการตั้งแต่การจัดการทรัพยากรต่างๆนะครับการบริการทางการแพทย์ ในที่ตั้งในสนามทุกกระบวนการนั้น มีองค์ความรู้เป็นพื้นฐานทั้งสิ้น หรือเป้าประสงค์ถัดมาทุกกระบวนการนั้นมีข้อมูลเพียงพอต่อการวิเคราะห์การตัดสินใจต่างๆหรือเป้าประสงค์ถัดมาบอกว่าทุกกระบวนการมี กรอบแนวความคิดในการที่จะปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับทำกระบวนการนั้นให้มันดีกว่าเดิมนะครับอาจจะหมายถึงนวัตกรรมใหม่ๆอันนั้นก็คือความหมายของเป้าประสงค์ที่สองและแน่นอนครับทุกกระบวนการที่ว่าก็ต้องทำภายใต้ความ โปร่งใสถูกต้องตามระเบียบก็คือกรอบในเรื่องธรรมาภิบาลซึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงนะครับเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการประชุมเพื่อพิจารณากำหนด แนวทางนะครับความเหมาะสมในการจัดซื้อขออนุญาตใช้คำว่าเครื่องมือแพทย์เลยก็แล้วกันจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ของโรงพยาบาลกองทัพบกตามกรอบยุทธศาสตร์นะครับชื่อการประชุมก็คงจะพอฟังได้เหมือนกันว่ามามุ่งเน้นในเรื่องของธรรมาภิบาลอยู่เหมือนกันยิ่งหากว่าหลายท่านอยู่ในการประชุมหน่วยสายแพทย์ได้ฟังสิ่งที่ รองเจ้ากรมแพทย์ทหารบกท่านที่สองได้เน้นย้ำนะครับท่านเป็นประธานในการประชุมที่ผมกล่าวถึงนี้ด้วยเนื่องจากว่าท่านดูแลเรื่องของการส่งกำลังบำรุงและท่านก็มีข้อห่วงใยในหลายเรื่องนั่นหมายความว่าเราก็คงจะต้องมามีวิธีในการกำกับนะครับไม่ให้เกิดการ จัดหาเครื่องมือแพทย์ที่ไม่เหมาะสม ซึ่งมันมีอยู่หลายนัยยะด้วยกันนะครับ สิ่งหนึ่งก็คือการจัดหาเครื่องมือแพทย์ที่ไม่สอดคล้องกับบริบทของหน่วย ตรงนี้จะกลับมาอยู่ในเรื่องของการมียุทธศาสตร์ของหน่วยที่ดี ซึ่งผมได้พูดถึงตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วยนะครับ เอ่อ เราพูดถึงโรงพยาบาลกองทัพบกเป็นเป็นหน่วยเป้าหมาย ซึ่งปกติแล้วคงจะต้องมียุทธศาสตร์ของหน่วยอยู่แล้วตามมาตรฐาน เอช เอ นะครับ ซึ่งยุทธศาสตร์นั้นควรจะมาจากการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมนะครับ โดยเฉพาะการมอง พื้นที่ของหน่วยนะครับ แล้วก็สามารถกำหนดได้ว่าหน่วยจะมุ่งไปสู่ความเป็นเลิศทางด้านใด แต่ก็คงจะมีสำนัก ขออภัยครับ มี แผนกแพทย์กองทัพภาคนะครับ ที่จะมากำกับอีกระดับหนึ่งนะครับ ว่าในพื้นที่แต่ละกองทัพภาคนั้นควรจะมีการกำหนดนะครับ ทิศทางในการพัฒนา โรงพยาบาลนะครับ แต่ละโรงพยาบาลเป็นอย่างไรให้เกิดการให้บริการในพื้นที่ตามหลัก เอ เอ็ม เอส ได้อย่างเหมาะสมด้วย ซึ่งตรงนี้แหละครับก็จะเป็นกรอบในการที่การจะจัดหาเครื่องมือแพทย์ต่างๆ ควรจะสอดคล้องนะครับกับ แผนหรือยุทธศาสตร์ทั้งในระดับของหน่วยและระดับกองทัพภาคด้วยนะครับ ตรงนี้อาจจะมองในเชิงที่เป็นการควบคุม แต่ผมคิดว่าจริงๆแล้วมันก็จะมาตอบโจทย์ในเป้าประสงค์เรื่องของการมี สิ่งอุปกรณ์และงบประมาณที่เพียงพอต่อการปฏิบัติ เพราะว่าหากว่าเราใช้งบประมาณได้อย่างเหมาะสมนะครับ การนำงบประมาณมาซื้อเครื่องมือแพทย์ก็จะสอดคล้องกับแนวทางที่หน่วยจะพัฒนาไปมากขึ้น นอกจากนี้แล้วแนวทางนี้ยังมุ่งเน้นในเรื่องของคุณภาพอีกด้วย หมายความว่าเครื่องมือแพทย์ที่จะจัดหานั้น ก็ควรจะเป็นเครื่องมือแพทย์ที่มีความทันสมัยไม่ตกรุ่นนะครับ มีขั้นตอนที่เราจะมาช่วยกันดูให้เกิดความเหมาะสมมากยิ่งขึ้น ตรงนี้ก็จะทำให้การให้บริการทางการแพทย์ยิ่งมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นร่วมไปด้วยนะครับนั้นก็คงจะมาตอบโจทย์ทั้งในเป้าประสงค์ในเชิงธรรมาภิบาล แล้วก็การมีสิ่งอุปกรณ์ที่เพียงพอต่อการปฏิบัติไปพร้อมๆกันนะครับ คงจะมีรายละเอียดตามมาเพราะว่าคงจะเริ่มต้นดำเนินการตั้งแต่ในช่วงของการพิจารณาการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ในงบประมาณเงินรายรับสถานพยาบาลปีงบประมาณ หกเจ็ด เพิ่มเติมกลางปีนะครับ เดี๋ยวคงจะมีเรื่องที่จะ ประกาศเป็นแนวทางที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งคงจะได้ฟังจากการประชุมไปแล้วระดับหนึ่งด้วยครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ